สวัสดีครับ sahayhnan ซองปืนนะครับ ซองปืน sahayhnan The holster วันนี้แนะนำซองปืนของ ซาซีมัส K ทู C นะครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำ เป็นซองพกในด้านขวานะครับ สีดำ เดินด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ตัดเย็บด้วยมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีจักร ไม่มีเครื่องมืออื่นๆนะครับ ซาซีมัส K ทู C นะครับ ด้านในเป็นซับในหนังแกะสีแดง ขออนุญาตนำโมเดลปืนออกนะครับ ด้านในเป็นซับในหนังแกะสีแดงนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เพจ Facebook ซองปืน sahayhnan The holster นะครับ ซองปืนหนัง sahayhnan The holster นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ